สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft วันนี้อยู่กับผมแมสเกมใส่หลงนะครับวันนี้เราอยู่ที่ป้อมปราการของผมเองผมสร้างไว้เพื่อรับมือกับอะไรบางอย่าง มาดูกันว่าป้อมปราการของผมมีอะไรบ้าง ปืนต่อต้านอากาศ6กระบอกพร้อมกับปืนใหญ่ laser cannon สาเหตุที่ผมจัดหนักจัดเต็มก็เพราะเจ้านี่เอง Thunderstorm มาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป มาวัดกันเลย ไป ลุยเลยลูกพี่ลุย ล็อกเป้าไม่ได้มีสิ่งกีดขวางเยอะเกินไปผมล็อกเป้าไม่ได้สวยแล้วปืนนี้ละโคตรไร้ประโยชน์เลย เฮียไม่ได้อ้าไม่นะ ยิงมันเร็วเข้า เย้โอ้ยตกแล้วตกแล้วอุ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปืนใหญ่ปืนใหญ่อย่าเพิ่ง ปืนกลก่อน ไม่มีการไปแดกซะอีเวยเลย จิบหายกูลืมใส่ลูก หมดเลยครับหมดเลยดูกูไปอีกรอบก็ได้แม่งเอ้ยกูตายแล้ว ยอมครับหมดเลยครับบีบีกัน minigun กูตายแล้วจบแล้วกัน ยิงมันเลยยิงมันยิงมัน ยิงไม่เข้าเลยครับ งานนี้ ต้องใช้พึ่งปืนใหญ่แล้ว พี่ ลองดูหน่อยเอจะรอดถึงไหนวะ นี่ ชาร์จเร็ว ยิง ชาร์จ ยิงไม่เข้าเลย เรายิงมันไม่เข้า ขนาดนี้แล้วยัดเต็มที่ยังไม่ตาย ยังยิง เราจะฆ่ามันยังไงเนี่ย ยิงเข้าไป เล็กเป้า ยิง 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 มันไม่ตายเลย เลือดไม่ลด ไม่นะ แกพลังงานเรา ก็ โดนโจมตี จะตายแน่งานนี้ มันไม่ร่วงว่ะยิงต่อไปเรื่อยๆ ปืนด้านล่างเราไหวเปล่าเนี่ย ผมปืนด้านล่างไม่น่าไหว ปืนใหญ่เอาไม่อยู่ ปืนใหญ่เอาไม่อยู่ เฮ้ยมันโจมตีเรา ตายว่ะ ปืน ยุคสมัยใหม่เราเอาไม่ลงเลย ยิง ไม่น่าเลเซอร์หมด โดนดูดไปแล้ว โดนดูดไปแล้ว เอ้ยไม่นะไม่ปืนใหญ่เรา ผลสรุปเห็นได้ชัดเลยครับปืนใหญ่ปืนกลเราเอามันไม่ลงปืนใหญ่ปืนกลของเราก็ ถล่มมาต่อไปสวยงามมากเลย เป็นอะไรที่สวยงามมากครับ กระสุน ฟุ้งกระจายตามอากาศ <laughs> แต่ตอนนี้ผมต้อง มีอันสุดท้ายเท่านั้นผมจะฆ่ามันได้ นิวเคลียร์ มีแค่วิธีเดียวเท่านั้น เอาไงดีวะ มีเลเซอร์อยู่ เราน่าจะถอดแบตมันได้ ไม่นะเลเซอร์หายแล้วไปวิ่งวิ่ง ตายเยอะมากกู ไม่นะ นิวเคลียร์หาย มันจบสิ้นแล้วอนาคิน จบสิ้นแล้ว จบสิ้นแล้ว ความหวังเดียวคือพวกนาย ความหวังเดียว แค่พวกนายนี่แหละ สู้มัน กูยิงเนี่ยกูยิงเลยพร้อมยิงไว้ เรายิงตรงไหนวะถึงจะตายเนี่ยฮะ เมเดเมเดยิงเข้าไปเหลือแค่พวกนายเนี่ย เอ้ยยิงเข้าไปมันไม่ลดเลย มันไม่ลดเลย เกิดอะไรขึ้น อย่านะ เราฆ่ามันไม่ได้ไปหาวิธีอื่นเถอะ ป้อมปืนยิงเข้าไป มีแค่วิธีเดียวนี้แหละยิงมันเข้าไป ป้อมปืนเราจมแล้ว แค่วิธีเดียวนี่แหละ ไม่รู้จริงๆว่าจะเอาชนะมันยังไงเนี่ยเรายิงมันไม่เข้าเลย ทุกอย่างโดนดูดหมดเลยนิวเคลียร์ที่ผมสำรองไว้เป็นวิธีสุดท้ายที่จะฆ่ามัน ก็โดนฆ่าจะหมดเลย โดนทำลายจะหมด ยิง ฆ่ามันไม่ได้เลย ถอยเถอะ ถอย อุ้ย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ฆ่ามันไม่ได้ ไปเตรียมอุปกรณ์อะไรผมก็เสียไปหมดแล้ว อยู่แล้วเราอยู่ไม่ได้แล้ว ใครๆก็หนีหมดผมก็ยังหนี <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วหนีเร็วมึงจะห่วงกูหนีไป จะฆ่ากูอีกหรอไปเร็วซอมบี้วิ่งวิ่งเร็วซอมบี้ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว creeper เลยวิ่งเร็ว creeper เดี๋ยวไม่รอด หนี หนีให้ไกลที่สุด หนีให้ไกลที่สุด หาทางดีครับ ผมเอาไม่อยู่อะป้อมปืน จบคืองานนี้เราแพ้ยับเลย ตายหลายรอบแล้ว เอ๊ะจะบอกว่ามันหันมามันหันมามันหันมา หนีหนีหนี ไม่เหลืออะไรเลย creeper ช่วยเราด้วย creeper เราด้วย creeper เราจะเริ่มจากสูตรใหม่ มึงยังหวงยิงกูอีกเหรอไอ้หายเอ้ยมึงจะเห็นกูเหรอ มันเล็งเราอะ เอาอะไรฆ่ามันดีเนี่ย ทั้งปลาทั้งอะไรกูเหลือไหม ไปบวกกับมัน เออกูรู้แล้วมึงโหดต้องทรมานกูก็ได้ นั่นอะไรอะ หนีให้ไกลที่สุดที่ทำได้ ไป เฮ้ยป้อมปืนเรายังสู้อยู่เหรอ เสียงปืนกลยังเหลืออยู่ กดยองยอง เร็วเร็ว ตายบอทต่างๆเริ่มมีอ้าวเล็งกูอีกแล้ว เป็นอะไรกับกูฮะ ผลสรุปของการต่อสู้นี่ครับผมทำอะไรมันไม่ได้เลยทั้งปืนสมัยใหม่ทุกอย่างที่ผมมีป้อมปืนอัตโนมัติปืนกลทุกอย่างผมยัดทุกอย่างที่มีแล้วแต่ฆ่ามันไม่ได้ เราต้องหาวิธีอื่นและต้องฆ่ามัน อ๋อปล่อยแม่งเลย ตัด อย่างเดียวลงไปพื้นแล้วกัน